น่าจะเลิกแล้วแหละทุกคนน่าจะไปหาอะไรกินกันแต่จริงๆอยาก มาแม่งดาวกำลังไหลเลยสัตว์เอ้ย
เล่นได้เอาไงพี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่วีสวัสดีค่ะ
เล่นอยู่กับใคร
กับเพื่อน
ใช่เพื่อนหรือเปล่า เอาดีๆเอาดีๆคนนี้สวยคนนี้สวย
จริง
จริงป่ะสวยจริงป่ะพี่
สวยจริง แล้วเนี่ยไปกินข้าวเปล่าโคเรียทาวไปกินเปล่าแต่กินก่อนนอนมันอ้วนเนาะ
It is time that the world
อืมไกลด้วย
พี่เป็นรับไงไม่ไกลหรอก โอ้ยมึงยิงกูจังเลยวะลูกอี ช่วยแฟนผมไว้ด้วยครับขอบคุณครับ จะมีแฟนใหม่ก็แบบเออไม่แบบว่าเออพี่วีหนูเลิกกับแฟนเก่าแล้วนะอะไรอย่างงี้
แฟนภรรยาพี่ยังมากดหัวใจนิวอยู่เลย
ภรรยาพี่ยังกดหัวใจเนวอยู่เลยเห็นปะล่ะเมียพี่ยังกดหัวใจให้เนวอ่ะเป็นพี่น้องกันได้ไง
นี่นี่คุณไปจริงเปล่าครับคุณบอกไปคุณมานั่งเงาสาวคุณวีครับ
ไอ้เหี้ยขอเล่นกับสาวก่อนสาวน่ารักแป๊บเดียวมึงรอเลยกูเหยียบร้อยห้าสิบแป๊บเดียว
คนที่สองชื่ออะไรอ่ะพี่วี
คนที่สองชื่ออะไรหนูกำลังจะเตือนสติพี่ว่าพี่มีลูกแล้วใช่ไหม
I do not attend to meddle affairs unless I have to.
ฮะ เฮ้ยอะไรอะครับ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  เย็ดแม่จะ triple kill ต่อหน้าผู้หญิงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย น่าจะเลิกแล้วแหละทุกคนน่าจะไปหาอะไรกินกันแต่จริงๆอยาก มาแม่งดาวกำลังไหลเลยสัตว์เอ้ย
เล่นได้เอาไงพี่ไปหรอ
ไอ้เหี้ยดาวที่ยี่ดาวที่ยี่สิบกูเลยสิบเก้าอ่ะ
พี่แต่ ไม่แต่ถ้าพี่ไปกินใช่ไหมกว่าจะออกกว่าจะเดินทางกว่าไปถึงที่นั่นก็ตีสองครึ่งแล้ว
อ่ะ มึงติ่มเหรอ
ไม่ได้ติ๋ม
ก็ออกเลยปะล่ะ
เออผม ผมเพิ่งมาเก็บชั่วโมงเองนะพี่เอ้ย
โหเพิ่งวันที่หนึ่งเองไอ้ใจร้าวดูมันดิ
ผมไงก็ได้
อ่ะได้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 แต่ถ้าไปผมขอไลฟ์ได้ไหมผมขอไลฟ์ hanging out ได้ไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ จะคุยรู้เรื่องเหรอ
เออ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่วีสวัสดีค่ะ
เล่นอยู่กับใคร
กับเพื่อน
ใช่เพื่อนหรือเปล่า เอาดีๆเอาดี
จริง
ๆทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยจะกดเกมนั่นแหละ
กดเกมเหรอ ติดเกมเหรอพี่เห็นเล่นเกมบ่อยมากเลย
อืม เนวเพิ่งมาเล่นนะ
อ๋อเหรอพี่ไม่ค่อยเข้าไอดีหลักมั้งสงสัยเป็นตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วกี่ดาวแล้วเนี่ย
อืม ไม่เห็นออนตลอดสงสัยแบบว่าให้ผู้หญิงเล่นเหรอ
ใครพี่อะเหรอ
อืม
อ๋อพี่มีแบบว่าน้องน้องทำ quest ให้
ขอ
quest นู่น quest นี่แล้วทำไมไม่นอนอ่ะ
ใกล้แล้วอีกสักพัก พี่วีกดกับใคร
ทำ ตอนแรกกดกับเพื่อนแต่ว่าจะออกไปกินอะไรละแต่เล่นเกมหนึ่งก่อนก็ได้
ได้ แต่เพื่อนไม่กดอะสักเกมละกัน
ได้ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่มีใครเล่นป่ากันแล้วหรือไงวะ
ต้องโชว์ป่าแล้วแหละ
โอ้พี่ไม่อยากเล่นเลยพี่หมดพลังแล้วเขานอนกี่โมง
ใกล้เน่า
Okay.
คนนี้สวยคนนี้สวย
จริงไหมสวยจริงป่ะพี่
สวยจริง
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี
ผู้เพจผมก็สวยเหมือนกัน
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
แล้วเนี่ยไปกินข้าวบ้าง โอ้ยสัตว์ยิงกูจังเลยวะ สามเม็ดติดเหมือนเฟี้ยวเหมือนหล่อไอ้ควาย
I miss the fragrant wines.
ฮัลโหลน้องเนียวไม่ได้ยินเลย
ฮะถามว่าที่ไหน
โคเรียทาวไปกินเปล่า
It is time that the world everyone is
เนี่ย
อะไรนะ
anticipating our blissful arrival.
ไม่ได้ยินเลย
ไกล
พูดเบาจังสัญญาณไม่ดีเลยพอเข้าเกมมามือปิดรูลำโพงเหรอ
ได้ค่ะ
May the blessing carry you through the
ได้ยินไหม
ทำไมมันพูดเบาจังอ่ะมือปิดปิดลำโพงอยู่เปล่า
new year.
ไม่จริง เขาไม่ดีเปล่า
ทำไมอยู่ดีพูดเบาเมื่อกี้ยังได้ยินอ๋อพี่เอาเสียงลงเปล่าวะ แล้วลองพูดใหม่
ได้ยิน
โอ้ยพี่โดนลมอยู่ข้างล่างระวัง L ขวานะ
แป๊บนึง
L ขวาเยอะ L ขวาเยอะ โอ้ยโดนรังแกช่วยด้วยเอ้ยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนรัก โอ้เพื่อนเรายิงไม่โดนว่ะโทษ เราเพิ่งฝึกฮายาเองเราอยากจะบอก โอ้ยเฮียนี่ก็ยิงกูจังเลยว่ะ
Very hard.
เคลียร์ล่างให้พี่ก็ได้นะกลับกลางไม่ทันหรอกหนูจะได้รวยๆกลางไปเล่นมันเอาไปแล้วเคลียร์ล่างเลย
ได้
ไงเกมนี้พี่ก็โดนกดแล้วพี่แบบ
Blessings upon your life into the new year.
พี่ กระโหลก
อะไรวะ
<coughs> พี่ถามว่าไปโคเรทาวไปกินบ้างอ๋อโดนเหรอครับอะไรครับ
ไหว
สวย หมายถึงน้องเนวนะ อันติเป้าครับอันติอันติแล้วอันติมันอันติมันอันติมันอันติ สวยหมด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 อันติแล้วแดกตาอันติแล้วไอตัวหมาป่ามันยัง รับรับป่าหน่อยโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้ฮายากระโหลกยังวะหรือกูเล่นกากวะเนี่ย แต่กินก่อนนอนมันอ้วนเนาะ
อืม ไกลด้วย
พี่เป็นรับไง
It is time that the world awakens.
ไม่ไกล หรอก โอ้ยมึงยิงกูจังเลยวะลูกอี
ถอย
นี่ก็ยิงจัง แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามาเนี่ยเล่นดึกขนาดเนี้ย เสียงเบาอีกแล้ว
ตื่นห้าโมง
เออเฮียเอลสุควาย อ่าอันตีอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ย
โอ้แม่งน่าโดนจัดเลยว่ะเพื่อน น้องเนวฝากเคลียร์ล่างด้วยพี่เคลียร์กลางให้
ได้ได้ หนูจะไหวไหมเนี่ย
เยอะ ไม่ไหวก็ปล่อยแล้วมันก็ เว้ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
โทษว่ะ อุ้ยสวยไปเลยสวยสวย ผมมาผมมา ช่วยแฟนผมไว้ด้วยครับขอบคุณครับ หยอกเล่นแฟนในจินตนาการ นี่แน่
โอเค
จะมีแฟนใหม่ก็แบบเออไม่แบบว่าเออพี่วีหนูเลิกกับแฟนเก่าแล้วนะอะไรอย่างงี้
แฟนภรรยาพี่ยังมากดหัวใจเร็วอยู่เลย
ภรรยาพี่ยังกดหัวใจเนวอยู่เลยเห็นปะล่ะเออเห็นปะล่ะเมียพี่ยังกดหัวใจให้เนวอ่ะ
skill ultimate
เออ เป็นพี่น้องกันได้ไง เออน้องเนวเป็นเป็นพี่น้องกับพี่แอมจริงๆเหรอ
เป็นแบบ
ลูกพี่ลูกน้อง
ถึงแบบ ญาติ
โอ้ไอ อุตส่าห์ฟิก
เป็นเหมือนเหมือนญาติกัน
เหรอ ว่าแล้วตระกูลนี้สวยทั้งโคตร
Time that the world awakens.
ไม่จะสวยอะไรขนาดนั้นเนาะ
Everyone is anticipating our
พี่แอมนี่ก็สวยชิบหายเลยเนาะ
ใช่
น้องเนวก็สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปโดน
อะไรนะ เดี๋ยวไปนะโทษ เอ้าทีมตายหมดเลยโทษว่ะ สงสัยพวกกูแน่เลย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยมืออย่างสะอาดเลยเล่นข้างน้องเนวพี่เก่งเลยเนี่ย
Should be run by those beings
พี่กลัวพี่แจก โอ้ยเฮียนี่แม่งก็ยิงกูจังเลยแม่งเอ้ย
นี่นี่คุณไปจริงเปล่าครับคุณบอกไปคุณมานั่งเงาสาวคุณวีครับ
ไอ้เฮียขอเล่นกับสาวก่อนสาวน่ารักแป๊บเดียวมึงรอเลยกูเหยียบร้อยห้าสิบแป๊บเดียว
by those beings.
ชวนชวนไปเห็นสาวปุ๊บเลี้ยวกลับเข้าเกมเลยอย่างชอบ
เฮ้ยน้องน้องเขาน่ารักไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บเดียวนานๆได้เล่นทีเล่นอดีหลักรอเลย มึงรอเลย
มันห่อเหี่ยวใช่ไหมพี่ช่วงนี้มันห่อเหี่ยว
เออช่วงนี้ห่อเหี่ยวเหี้ยเมียก็ท้องไอ้เหี้ย
Everyone is
ไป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 จริงใช่ไหม
ไปจริงไปจริงไปจริงเกมเดียวไปเลย
โอเคโอเค
เห็นเปิดไมค์คอผมได้นะ ผมกำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักอยู่แป๊บนึง เทนตึงว่ะเอาไปเล่นบน stream ได้ป่ะตัวเนี้ย
เอาเลยพี่
ไม่พี่เอาหนูไปเล่นด้วยได้ป่ะ มันมีนะมันมีนะมันกวนตีน โอ้ยเฮียเอ้ยกูติดอะไรวะเนี่ย ไม่น่ารีบลำเลยวะ แล้วนับถือคนเล่นเวเลสได้จริงๆนะ ถ้าพี่ชวนไปเล่นบน stream จะไปปะเนี่ย ฮะได้ปะ ไม่ได้ยินเลย ถ้าพี่ชวนไปถอยเลยก็ได้ ชวนไปเล่นบน stream จะไปปะ
ได้ได้ยินไหมได้
อ๋อรำคาญพี่ปะเนี่ยตอบนี้
<laughs> เมื่อกี้พี่วีไม่ได้ยินเนวพูดอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
คนที่สองชื่ออะไรอ่ะพี่วี
คนที่สองชื่ออะไรหนูกำลังจะเตือนสติพี่ว่าพี่มีลูกแล้วใช่ไหม
I do not attend to Sumeru affairs unless I have to.
ฮะ
The place should be run by those
ใช่ไม่ใช่
คนที่สองชื่อน้องแวนคนแรกชื่อน้องเวล
beings themselves.
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายพี่มีคนที่สามแล้วด้วยไงสุดยอดปะ
จริงเหรอ จริง
จริงคนที่สามแล้วเดือนเดียว
Stars align!
ไม่ได้พูดเล่น โอ้เด็กต้าน้ำคานไว้ควาย วู้กูไปอยู่เลนไหนดีวะ ตัวมันน่ารำคาญจังวะ
Let fly!
พวกนี้กูหยิบลาวิลมาโง่ๆเลย ความผิดกูปะวะเกมเนี้ยกูถามจริงเหอะ เฮ้ยอะไรอะครับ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 
ไม่โดนนะคะ
เย็ดแม่จะ triple kill ต่อหน้าผู้หญิงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้กูฟาร์มของมาตั้งนานสัตว์ไม่เสียงหัวเราะหนูน่ารักจัง อ้าว โคตรเอาเทนผมดีขึ้นยัง
I do not attend to Sumeru affairs unless I have to.
ถอย
The place should be run by those
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อุ้ยตายเลยเหรอเฮียแรงจังวะโหกูเห็นเทนปิวนะกูถอยเลยเฮีย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Blessed be the true-hearted and diligent ones. Move!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ย
เฮียโดนโอ้ย เว้ย แม่นในสัตว์โปปะเนี่ย เรา dark อยู่โอเค
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อม
I know you have been working very hard.
เอ็กไง ออกก่อนมานะ
Auspicious clouds!
ล่างล่าง
โอ้ชิบหาย
Let
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อ้าวโดนกูล่อซื้อ เฮียแม่งซื้อ
Sumeru welcomes all but malicious minds.
เวลาแม่งได้บนเลยเพราะนึงพี่เจ็บนะ กี่ดาวเนี่ยทำไมมันตึงอย่างวะ
สิบ ดาว
You are undeserving.
กูเหมือนจะตายเลย แป๊บนึงนะ ไอเทน่ะกี่ดาว ห้าสิบเลยปะเนี่ย โอ้โหเกินปุ้ย
ไม่ถึง
Stars align.
โอ้ยเฮียกดผิดกดผิดกดผิด
ไปเติมไหม
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยสู่มึงโป้อะไรไอ้สัตว์ เนียนไอ้ควายเดี๋ยวกูมากูเจ็บ
Stars align.
ถ้าเกมนี้สามสิบนาทีน้องเนียวต้องไปกินนะพี่นะ
มี ไม่น่าถึงนะ
ถ้าถึงไปปะล่ะกล้าเปล่า
ถึงแล้ว
โอ้ย ไม่กินก็ได้ไปนั่งเฉยๆ
Stars align.
เอากูยากดิสัตว์เจอกูเก้าหนึ่งไปสกอร์เหมือนหล่อไอ้เหี้ยเซฟชิบหาย ตัดนะโทษโทษโทษขอโทษนะ มันเจ็บเยอะนะเล่นได้นะผมว่า อันติแล้วแดกต้าอันติแล้วครับ โอ้ยพี่เหมือนเก่งเลยเนาะน้องเนวว่าปะ
ระวัง Dark Slayer
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับผมแอดวีนะตลกแล้ว
รวมตัว
I miss
เฮ้ยดาร์กดาร์กเพื่อนดาร์ก
wine.
ขายอะไรดีวะขายอะไรออกอะไรดีวะแนะนำหน่อยดิคนใครเล่น Hayate เป็นอะ ฝึกมายังไม่ถึงเดือนเลย เล่นเล่นก่อนไฟก่อนมา เฮ้ยเทนเจ็บว่ะ วาย โอ้โหโคตรตึงไอ้สัตว์ ไอพี่โคตรหล่อเลยพอจะมีใจพี่บ้างไหมอย่างเงี้ย ไหววะตบคนกันปะ
Let
นี่
You are undeserving.
โอ้ย ป้าป้าเอาดังไหม เฮ้ย โอ้ยพี่ไม่น่ากลับบ้านเลย มึงแอคเหรอวะ ทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์ เหี้ยไม่ได้รักเลยเราเสียเวลาสองตัวเมื่อกี้อย่างนานเลยอ่ะจากใจ
There will be consequences to your every word.
ไม่ได้แล้วมั้ง พยายามแล้วกัน ออกดาบแดงให้ มาหน่อยมาหน่อยผมออกดาบแดงแล้ว ไอสัตว์เหี้ยไม่มีคนแทง
โอ้ยมาแล้ว
น้องเนวสามสิบนาทีทำไง
Should be run by those beings
สามสิบนาทีไปกินข้าวพี่เปล่าวันหลังก็ได้เอาเปล่า
ได้ไปพร้อมเมียพี่ก็ได้
ได้ได้ไปพร้อมเมียพี่พี่เอาลูกไปด้วย
จัดไปไม่ เจอเลย
I know you have been working very hard.
เออพี่เอาลูกไปด้วยนะ
ได้
เออ แล้วก็ตกลงกันตรงนั้นแหละว่ายังไง
<laughs>
ไปวันไหนเลือกเอา
Blessed be the true-hearted and diligent ones. Welcomes all but malicious.
โอ้ย
อย่าบอกนะเหลือกูคนเดียว หวยเอ้ย ไม่เหลือเลย เชี่ยไฟนี้ไม่ได้ไงวะมุมไม่ดีอ่ะโทษวะ มุมแม่งไม่ดีเท่าไหร่มุมแม่งอับไปหน่อย
มาเล่นกันมา
พี่ขอโทษนะที่พาแพ้
ไป
กดพี่ปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เผ็ดเฉยไฟเมื่อกี้มุมมันไม่ดีเนาะ มุมมันแบบผมเล่นยาก
ใช่เราไปลงด้วย
อะไรนะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
มันห้าคนป่ะเมื่อกี้
คิดจะเติมเกม rov ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม rov คิดถึงวิสา